สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีพี่น้องครับเกษตรกรผู้เลี้ยงควายทุกท่านนะครับผม มื้อนี้ก็คือเก่านะครับพี่น้องอยู่กับคอกควายน้องบีมคือเก่านะครับ ครับน้องบีมครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับมื้อนี้มีไอ้อิหยังมานำเสนอพี่น้องเฮานะครับผม
มื้อนี้มีแม่ลูกเผือกจ้ามื้อนี้
โอ้มื้อนี้เป็นแม่ลูกเผือกเนาะครับ
แม่นจ้า
บรรยากาศ อันนั้นจักหน่อยเด้อครับพี่น้องมื้อนี้
บรรยากาศฝนตก <laughs>
ฝนตกครับจืนจื้อครับมันเป็นทะเลอยู่ครับน้ำเต็มให้นาครับก็ได้ถ่ายอยู่ในคอกเนาะ
จ้า แม่นจ้า
บรรยากาศอยู่ในคอกนะครับแม่ลูกเผือกเนาะครับ
แม่นจ้าของหายากเด้เนี่ยจ้า
ครับผมลูกเพิ่นเป็นตัวผู้เนาะครับ
แม่นจ้าลูกเพิ่นตัวผู้
เดี๋ยวมาเบิ่งหน้าตาแม่เพิ่นนะครับพี่น้องครับผม
ตัวแม่
หน้าตาแม่เพิ่นนะครับ เบิ่งเขาเพิ่นครับพี่น้องนะครับเพิ่นมีลูกมาแล้วตัวครับนี่
เพิ่นมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งจ้านี่จ้าลูกแรกเพิ่น
โอ้นี่ครับลูกแรกเพิ่นนะครับพี่น้องครับผม
แม่นจ้า
นะครับชัดเจนนะครับพี่น้องเบิ่งบักเขานะครับควายลูกแรกนะครับผม
จ้า
เบิ่งหน้าตาอ่องคอครับโอ้คอใหญ่ครับพี่น้องเผาใหญ่ๆนะครับ คอแข้งคอขาครับกีบเล็บกีบเท้าดีเนาะครับนี่
แม่นจ้าบ่มีตำหนิเลยจ้า
เบิ่งเอานะครับพี่น้องนะครับผมเพิ่นว่าบ่มีตำหนิเนาะ
จ้า
ครับส่วนสูงมันหลายปานใดครับแม่เพิ่น
แม่เพิ่นสูง133บวกลบจ้ะ
สูง133บวกลบเนาะครับ
แม่นจ้ะ
ครับผมสถานะเพิ่นเป็นไงครับ
สถานะตอนนี้ผสมมัน มังกรขาวจ้ะ
โอ้ผสมมังกรขาวนะครับ
แม่นจ้ะผ่านได้แล้วผ่านแล้วรอบกว่าจ้ะ
ผ่านแล้วรอบกว่าครับพี่น้องนะครับ
แม่นจ้ะ
โอ้ งามๆครับพี่น้องก็ถือว่าสายพัฒนาอีกตัวครับหูเชียงนะครับพี่น้องนะครับผม
หูพร้อมเลยจ้ะ จ้ะ
กินหญ้าเก่งเนาะ
แม่นจ้ะ
กินหญ้าเก่งหูเชียงๆนะครับผม บัดนี้มาเบิ่งลูกซ้ายเพิ่นครับผม ลูกซ้ายเพิ่นนะครับโอ้ยบ่ทันได้พอปีเนาะครับนี่ลูกเพิ่นนี่
แม่นจ้ะ
ครับพี่น้องเบิ่งลูกซ้ายเพิ่นนะครับ
ลูกชายเพิ่นอันเพิ่นว่าเป็นหลานแก้วฟ้ามันจ้ะ
โอ้หลานเกี่ยวฟ้านะครับพี่น้องก็เบิ่งเอาเนาะครับ
จ้ะ จ้ะ
ครับผมอนาคตพ่อพันธุ์อีกตัวหนึงนะครับเพิ่นอาจสิแปะขี้ตมเล็กน้อยนะพี่น้องเด้อนะครับฝนตกแฮง นะครับแปะขี้ตมล่างบ่เกี่ยงปานใดนะครับพี่น้องก็เบิ่งเอานะครับเบิ่งท้ายเบิ่งหางเพิ่นนะครับ ท้ายดีหางสวยนะครับ
แม่นจ้ะ
นะครับ เบิ่งหน้าตาเพิ่นครับพี่น้องครับผมนี่ครับ ลูกซ้ายเพิ่นเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งท้ายแม่เพิ่นก่อนครับพี่น้อง บรรยากาศอาจสิคับแคบเล็กน้อยเด้อครับผมนะครับเบิ่งท้ายแม่เพิ่นท้ายม้นดีนะครับพี่น้อง ท้ายม้นดีกกหางใหญ่ครับเบิ่งนมเพิ่นนะครับพี่น้องนี่ครับนมพันศึกมาแล้วตัวนึงนะครับนี่เบิ่งเอาครับ <laughs> ครับ
บ่มีตำหนิเลยจ้ะเบิ่งเอาโลดจ้ะ
ผมมีตำหนิเนาะครับผม
จ้ะ
ท้ายดีหางสวยครับนะครับลำตัวดีลำตัวยาวนะครับ
จ้ะ
หูเคียงเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
เคียงครับพี่น้องนะครับ
เชื่องได้จับได้บายได้เบิดซุหม่องจ้ะ
จับได้บ่ายได้เด้อครับพี่น้องครับผมเบิ่งเอานะครับนี่ ยืนนิ่งปานนางแบบนะครับ
จ้ะ
<laughs> ยืนนิ่งครับวันนี้ราคาเปิดเวลาไปไหนครับบอกสู้พี่น้องครับฟังหนะครับ
เปิดบ่หลายเด้อจ้ะเปิด87คะแนนจ้ะ
อุ้ย87,000บ่ครับนี่
แม่นจ้ะ
โอ้พี่น้องครับผม87,000เท่านั้นนะครับ
แม่นจ้ะราคาก็ต่อรองได้จ้ะ
โอ้ราคานี่ก็คือซื้อซองนี่เอาไปรุ่น3เนาะครับผม
แม่นจ้ะใบหลอดครบพร้อมเลยจ้ะนี่
โอ้ ครับพี่น้องครับก็ถือว่า2ตัวก็คุ้มแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผมแต่ตัวที่3อยู่ในท้องติดนั่นก็คือกำไรพี่น้องนะครับ
แม่นก็คือแถมฟรีไปให้
แถมฟรีนะครับ <laughs> ก็ขอบคุณที่พ่อทางไอ้โนนสังหนองบัวเนาะครับ
จ้า
เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิจัดส่งคือเก่านะครับผมนะครับ ขอบคุณพี่น้องสู่หม่องสู่บ่อนนะครับ ที่ให้การต้อนรับนะครับ ติดตามรับชมคลิปของเฮาเรื่อยๆ นะครับ มื้อนี้ก็ฝากพี่น้องนะครับผม แม่ลูกเผือกนะครับ ลูกตัวผู้นะครับ
แม่นจ้า
แม่เพิ่นสูง 133 บวกลบนะครับ สถานะผสมมังกรขาว
จ้า
ผ่านรอบเด้อพี่น้องนะครับ เอาไปซัด เอาไปลุ้นเอา ซื้อสองเอาไปลุ้นสามนะครับ ราคาแบ่งปันพี่ปันน้องนะครับผม มื้อนี้ก็ฝากติดตามนะครับ คือเก่าเนาะ คอกควายน้องบีมครับผม
แม่นจ้า
บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า